ไก่ครับเปาไก่ชมเปาไก่หน่อยครับดูครับไ,ได้ตัวไหมครับวันนี้เราคืนไปสามพันครับไ,ได้กี่ตัวครับวันนี้ <laughs> ตัวยู่ห้วยเรื่องไม่ถนัดเลยหลอเลยรลอเลยนะต่ายนะโอ้โหตัวใหญ่สองตัวสาตัวแล้วไอตัวนั้นอ่ะที่ดึงอ่ะไะโถน่นก็สายโลแล้วน่ะสายสวยไม่แดกแดดสายปอกไอ้ปอกทำง่ายกว่า เดียวเล้วครับผมใช่ไอมถึงเรือนะเอาดิเอาดิอยู่แล้ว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 เออได้แล้วได้อยู่แล้วอยู่แล้วเฮ้ย หมาม่ต้งหมาใจเย็น<ว>โอ<ฮ>้ยยังเดียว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 ใย็เนก้ตัวแรกของไก่ครับผมชโดไซขีดครับเดี๋ยวันสะบัดสะบัดลงน้ำนะเอะบังสะบัดลงน้ำนะเหยื่อเหยื่อเดิมนะหมานอนเช้าเหยื่อหมานอนเช้าครับ ถ่ายรูปมาหนะถ่ายวีโอเลยแหมไม่ได้ถ่ายรูปแต่